สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่ช่องติวเตรียมทหารนะครับ ก็วันนี้ก็มาไลฟ์กัน สอง ช่องทางครับ ทั้ง Facebook ติวเตรียมทหาร แล้วก็ YouTube ติวเตรียมทหารครับ เช่นเคยครับ วันนี้เราก็จะมาติวกันเหมือนเดิม การสอบเตรียมทหารของปี สองห้าหกห้า ก็ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ เสร็จสิ้นไปเมื่อวาน ก็ใครไปสอบมาแล้วบ้าง ใครเป็นยังไงบ้างก็เล่าให้กันฟังได้นะครับ ข้อสอบยากง่ายอย่างไรคุยกันได้ครับ อ่า สวัสดีน้องธนเดชด้วยครับ ทักทายเข้ามา เยี่ยมเลย เอฟ ซี เบอร์หนึ่งเลยคนนี้ เออ แต่ว่าถึงแม้ว่าการสอบจะผ่านไปแล้ว เราก็ยังติวกันเหมือนเดิม เออ เพราะว่าน้องๆที่ไม่ได้สอบก็ยังมีเยอะ ก็ยังดูช่องนี้กันเยอะอยู่ เพราะนั้นก็ก็ติวกันเหมือนเดิมครับ ใครที่คิดว่าสนใจจะสอบเตรียมทหารก็มาฟังกันได้เรื่อยๆนะครับ พี่ก็จะติวทุกๆอาทิตย์นี่แหละครับ วันไหนตราบใดที่พี่ยังว่างอยู่ อ่า พี่ก็จะมาติวให้นะครับ ทุกๆอาทิตย์เลยนะครับ สวัสดีน้องนาวซี่ด้วยนะครับ แล้วก็น้องธีรพัฒน์ด้วยครับ สวัสดีทั้งจากทาง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาติวข้อสอบภาษาอังกฤษกันเหมือนเดิม ชุดที่มี สองร้อยหก ข้อ เออ ใครยังไม่มีข้อสอบก็ไปหาดูได้ในเพจพี่นะครับ เพจติวเตรียมทหาร จะมีพี่โพสต์ได้อยู่หนึ่งโพสต์ที่เกี่ยวกับข้อสอบนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ไปดาวน์โหลดกันได้ครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันต่อนะครับ ภาษาอังกฤษ ซึ่งน้องๆสามารถร่วมสนุกกันได้เหมือนเคยครับ ใครคิดว่าตอบข้อไหนได้ก็สามารถจะคอมเมนต์กันตอบมาได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่ข้อกันมาด้วย ที่จะได้รู้ว่าน้องตอบข้อไหนนะครับ โอ้โห น้องท่าเดชมาแล้วครับ ตอบมาเรียบร้อย อันนี้เป็นแผนผังนะครับ เป็นแผนที่อะไรสักอย่างหนึ่ง เขาให้ตอบคำถามข้อ หกสิบเอ็ด กับ หกสิบสอง นะครับ หกสิบเอ็ด เขาถามว่า you are at the bus station คุณอยู่ที่สถานีรถบัส How can you get to the post office? คุณจะไปที่ไปรษณีย์ได้ยังไง อยู่ที่สถานีรถบัส แล้วจะไปที่ไปรษณีย์ได้อย่างไร เราก็มาดูซิปึ๊บ อ่า อยู่ที่สถานีรถบัสนี่อยู่นี่ ปั๊บ อ่า เราอยู่ตรงนี้นะครับ เราอยู่ตรงนี้ แล้วเราจะไปที่ไปรษณีย์ เราจะไปได้อย่างไร ไปรษณีย์อยู่ไหน ไปรษณีย์อยู่นี่ เราต้องไปยังไง นี่ครับ แล้วก็ เดินมาตามถนน Main Street แล้วก็อยู่ทางด้านขวานี่ใช่ไหมครับ อ่า เรามาดูซิ มันตรงกับข้อไหนล่ะ Go across the junction. Go along Main Street is on the right. อ่า ข้าม junction คือสี่แยก ข้ามสี่แยกมา แล้วก็ไปตามถนน Main Street แล้วก็จะอยู่ทางด้านขวา เออ ข้ามสี่แยก อ่า นี่ไงสี่แยก ไปตาม Main Street ถนน แล้วก็อยู่ทางด้านขวา อ่า ข้อนี้มีโอกาสถูกต้องครับ สวัสดีน้องวรเทพด้วยนะครับ ข้อ สอง Go along Main Street It's between the cinema and the temple ไปตามถนน Main Street มันจะอยู่ระหว่าง Cinema และ Temple อยู่ระหว่างโรงภาพยนตร์และก็วัดนั่นเอง ดูสิโรงภาพยนตร์โรงภาพยนตร์กับวัดอยู่ไหน ไปตามถนนเส้นนี้ โรงภาพยนตร์อยู่นี่ วัดอยู่นี่ แสดงว่าอยู่ไหน อยู่กลางสี่แยกเหรอ ไม่น่าจะใช่นะครับ น้องสิวก่อนออกมาแล้วครับพี่ อ่า โอเคครับ Go straight to the jungle junction it near the temple เดินตรงไปที่สี่แยก แล้วมันจะอยู่ใกล้กับวัด ดูซิอ่า เดินตรงไปตามสี่แยก แล้วมันอยู่ใกล้กับวัดแสดงว่าต้องอยู่แถวแถวนี้ ซึ่งไม่น่าจะใช่ สุดท้าย Go to First Street is near is next to the school ไปที่ถนน First แล้วจะเจออยู่ใกล้กับโรงเรียน ถนน First อยู่ไหน อ่า อยู่นี่ เดินมาตามถนน First เลย แล้วก็อยู่ใกล้ school ก็ไม่ใช่ ถ้าอยู่ใกล้ school ต้องอยู่แถวนี้ หรือไม่ก็อยู่แถวนี้นะครับ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อที่หนึ่งนั่นเองครับ อ่า อันนี้น้องที่ไม่ได้โหลดข้อสอบมาอาจจะดูยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นคนละหน้ากัน มันต้องพลิกไปพลิกมา น้องท่าเดชตอบถูกต้องครับ หกสิบเอ็ด ตอบข้อหนึ่ง แสดงว่าโหลดข้อสอบมาละ อ่า สุดยอดยอดเยี่ยมเลย ข้อต่อไป Where is the coffee shop? เขาถามว่าร้านกาแฟอยู่ที่ไหน ร้านกาแฟอยู่ตรงไหน ปึ๊บ อ่า ร้านกาแฟอยู่นี่ไงครับ Coffee shop อยู่ตรงนี้ อยู่ติดถนน Main Street เลย อ่า เรามาดูสิ มันมีคำตอบอะไรบ้าง Is next to the school อยู่ถัดจากโรงเรียน อยู่ถัดจากโรงเรียน ดูซิใช่ไหม โรงเรียนไหน โรงเรียนอยู่นี่ ถัดจากโรงเรียนแสดงว่าอยู่ตรงนี้ แสดงว่าไม่ใช่ละ ข้อหนึ่งไม่ใช่ละ Is near the temple อยู่ใกล้กับวัด ดูซิวัดอยู่ไหน วัดอยู่นี่ อยู่ใกล้กับวัดก็ควรจะอยู่ตรงนี้ แถวเดียวนี้ ก็อาจจะมีสิทธิ์ถูกได้ แต่ยังไม่แน่ใจ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ It's the behind the cinema อยู่หลัง อยู่หลังโรงภาพยนตร์ อยู่หลังโรงภาพยนตร์ behind ว่าหลัง โรงภาพยนตร์อยู่ไหน อยู่นี่ หลังโรงภาพยนตร์ อยู่ตรงนี้เลย ไม่ใช่นะครับ coffee shop อยู่ตรงนี้ครับ It's opposite the market อยู่ตรงข้ามตลาด อยู่ตรงข้ามตลาด ปึ๊บ อ่า ตลาดอยู่นี่ ตรงข้ามตลาด นี่ไง ตรงข้ามคือ coffee shop เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้อที่ สี่ นั่นเองครับ อ่า อยู่ตรงข้ามตลาดนั่นเอง ใครตอบบ้างเอ่ย โอ้ น้องท้าเดชตอบสอง ยังไม่ถูกครับ มันอยู่ ถามว่ามันอยู่ใกล้วัดไหม ก็ไม่ไกลมาก แต่ว่ามันไม่ถูกซะทีเดียว เพราะถ้าอยู่ใกล้เนี่ยคืออะไร คือต้องติดกันเลยนะครับ อยู่ใกล้กันเนี่ยต้องติดกันเลย แต่นี่มันไม่ติด ฉะนั้นอันนี้จึงถูกกว่า อยู่ตรงข้ามตลาดจึงถูกต้องกว่านะครับ ก็เลยตอบข้อ สี่ นะครับ ข้อนี้ อ่า น้องเซียวก่อนตอบถูกต้องครับข้อ สี่ น้องวุฒิชัยบอกว่าไม่ได้มาดูนานแล้วครับ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ดูย้อนหลังได้ครับที่ช่อง YouTube ติวเตรียมทหารครับ แล้วก็วันนี้ก็มาดูมาร่วมสนุกตอบคำถามกันได้ครับ ต่อไป ดูซิข้อ หกสิบสาม หกสิบสี่ มีมาให้เหมือนกัน เขาถามว่า Joey and Mark are in the school Joey แล้วก็ Mark อยู่ที่โรงเรียน โรงเรียนอยู่ไหน โรงเรียนอยู่นี่ครับ นี่ โรงเรียนอยู่นี่ They want to send a letter to their friend. How they can get to the post office? เขาต้องการจะส่งจดหมายไปหาเพื่อน เขาจะไปที่สถาสถานี เอ้ย ที่ไปรษณีย์ได้ยังไง เขาจะไปที่ไปรษณีย์ได้ไง โรงเรียนอยู่นี่ ไปรษณีย์อยู่ไหน ไปรษณีย์อยู่นี่ครับ เขาจะไปไปรษณีย์ยังไง ก็ต้องเดินผ่านสี่แยกมา เดินมาตามถนนโรมา เดินผ่านสี่แยกอีก แล้วก็จะเจอ post office อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเออ เพราะฉะนั้นมันควรจะตอบอะไรดีล่ะ Go straight on Roma Street. It opposite the City Hall. เออ เดินไปตามถนนโรมาเลย และมันจะอยู่ตรงข้ามกับ City Hall City Hall คือศาลาว่าการอำเภอนั่นเอง ก็คือ City Hall อยู่นี้ อยู่ตรงข้าม อ่า เนี่ย มีสิทธิ์ถูก ข้อนี้มีสิทธิ์ถูกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ดูข้อต่อไปสิ Turn left at the John Street. It's opposite the City Hall. เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ที่ถนน John Street หมายความว่าต้องเดินมาทางนี้แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายที่ถนน John Street ปุ๊บจะอยู่ตรงข้ามกับ City Hall ก็คืออยู่ตรงข้ามกับตรงนี้ แสดงว่าตรงข้ามกับ City Hall คือตรงนี้ครับ Coffee Shop ครับ เพราะว่าเขาบอกอะไรเขาบอกว่าเลี้ยวซ้ายครับ ดังนั้นต้องมาตามถนนนี้ ตรงข้ามกับถนนนี้ก็คือ Coffee Shop ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ Go straight on Roma Street. It next to the bus station. มาตามถนนโรมาเลย และมันอยู่ถัดจากสถานีรถบัสนั่นเอง Bus station อยู่นี่ ถัดจากมันก็คือ Coffee Shop ซึ่งไม่ใช่ Post Office นะครับ Turn right at Kington Street. It's next to the bookstore. มาเลี้ยวขวามาที่ถนน Kington แล้วมันจะอยู่ถัดจากร้านหนังสือ ซึ่งร้านหนังสือถัดจากร้านหนังสือมันคือ Church มันคือโบสถ์ซึ่งไม่ใช่ครับ ดังนั้นข้อนี้ถูกต้องก็คือข้อ หนึ่ง นั่นเองครับ Go straight on Roma Street.
It's opposite the city hall นั่นเอง หกสิบสาม ตอบ หนึ่ง นะครับ อ่า น้องท้าเดชตอบ หนึ่ง ถูกต้อง น้องศิวกรตอบ หนึ่ง น้องวรเทพตอบ หนึ่ง ถูกต้องทั้ง สาม คนครับ น้องภูมิถามว่าอันนี้ข้อสอบเก่าหรือเปล่าครับ ใช่ครับข้อสอบเก่าครับ แต่ไม่ใช่ข้อสอบเก่าเข้าเตรียมทหารซะทีเดียวเป็นข้อสอบเก่ารวมๆครับ เข้าหลายๆสถาบันครับนะครับ หกสิบสี่ which sentence is correct? The church is next to the market. โบสถ์เนี่ยอยู่ถัดจากตลาด โบสถ์อยู่ถัดจากตลาดไม่น่าใช่ เพราะถัดจากคือติดกันเลยครับ แต่เนี้ยมันมันไม่ได้ถัดจากกัน แสดงว่าข้อหนึ่งไม่ใช่ The city hall is opposite the bookstore. ศาลาว่าการอำเภอเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับร้านหนังสือศาลาว่าการอำเภออยู่นี้ ร้านหนังสืออยู่ไหน ร้านหนังสืออยู่นี่ มันไม่ได้ตรงข้ามกันเลยครับ The Prince Hotel is on the corner. โรงแรม Prince เนี่ยอยู่ตรงหัวมุม โรงแรม Prince อยู่ไหน อ่า โรงแรม Prince อยู่นี่ อยู่ตรงหัวมุม อ่า มีโอกาสถูกครับข้อนี้ The market is on Kington Street. ตลาดอยู่ที่ถนน Kington ตลาดอยู่นี่ ตลาดอยู่ถนนไร ถนนโรมาครับ ไม่ใช่ Kington ดังนั้นข้อสี่ก็ผิด ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อ สาม นั่นเองครับ อ่า นี่ครับ Prince Hotel ถูกต้องนะครับ หกสิบสี่ ตอบ สาม ครับ มีใครตอบถูกบ้างเอ่ย อ่า น้องท่าเดชตอบ สาม ถูกต้อง น้องศิวกรตอบ สาม ถูกต้องนะครับ อ่า ไปต่อกันเลย Susan can reach the light because ซูซานเนี่ยไม่สามารถจะเอื้อมถึงหลอดไฟได้เพราะอะไร อ่า ให้โอกาสตอบครับ เอื้อมถึงหลอดไฟไม่ได้เพราะอะไร ระหว่าง she is young เขายังเด็กอยู่ She isn't young enough เขายังเด็กไม่พอ She isn't tall enough เขายังสูงไม่พอ She is too tall เขาหล่อนสูงเกินไป คำตอบก็คือ ข้อ สาม ครับ อ่า ยังสูงไม่พอนั่นเอง เห็นไหมเอื้อมไม่ถึงเพราะสูงไม่พอครับ จึงตอบข้อ สาม นะครับ น้องท้าเดชสามถูกต้อง น้องศิวกรตอบ สาม ถูกต้องครับผม อ่า ไปต่อ หกสิบหก มีเด็กเล่นเตะบอลกันอยู่ แล้วก็มีแม่อุ้มเด็กทารกอยู่ แล้วก็พูดอะไรสักอย่างหนึ่ง ควรจะพูดว่าอะไร The baby is sleeping. ทารกกำลังหลับ ควรจะพูดว่าอะไรระหว่าง Hold on, stop talking, look, be quiet อ่า ควรจะตอบอะไรดีครับ เพราะว่าเขาเล่นเสียงดังใช่ไหมก็เลยตอบข้อ สี่ ครับผม หกสิบหกตอบสี่นะครับ be quiet นั่นเอง อ่าน้องท่าเดชถูกต้อง สี่ น้องศิวกรตอบ สี่ ถูกต้องครับผม อ่าหกสิบเจ็ด บ้าง สัญลักษณ์นี้ มี อะไรขึ้นตรงนี้อ่าเขาถามว่า the จุด tell the drivers to stop or go อะไรเนี่ยที่มันบอกว่า คนขับต้องหยุดหรือไป อะไรบอกครับระหว่าง sidewalk ทางเดิน traffic light สถานี อ่าสถานีสัญญาณไฟ bridge สะพาน bus stop ป้ายรถเมล์ อ่า คำตอบคือข้อ สองเองครับ traffic light นั่นเอง สัญญาณไฟนั่นเองบอกว่าควรรถจะควรจะหยุดหรือควรจะไปนะครับ หกสิบเจ็ด ตอบ สอง มีใครตอบถูกบ้างเอ่ย ศิวกรตอบ สอง ถูกต้องนะเดชตอบ สอง ถูกต้องครับวรเทพตอบ สอง ถูกต้องครับผมยอดเยี่ยม ไปต่อ you are going to a park in the evening you want to sit on the green grass คุณเนี่ยไปที่สวนสาธารณะแล้วคุณจะต้องการที่จะนั่ง บริเวณที่แบบ หญ้าบริเวณพื้นหญ้า but you can't แต่คุณนั่งไม่ได้ because you see the sign เพราะคุณเห็นป้ายอะไร ระหว่าง no parking in front of these gates ห้ามจอดรถบริเวณประตูนี้ no cars please ห้ามรถเข้า please keep off the grass ออกจากหญ้าเออ please go away ไปให้ห่างๆเออ คำตอบก็คือ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดข้อ สามเองครับอ่า ห้ามอยู่บนหญ้านั่นเองครับ ก็นั่งบนหญ้าไม่ได้ครับนั้น น้องที่ตอบถูกคือน้องอ่าถ้าเดทถูกต้องครับตอบข้อ สาม นะครับ คนอื่นยังไม่ตอบอาจจะ งงๆอยู่ ไปต่อครับไปต่อ หกสิบเก้า ครับอ๋อน้องวาน้องศิวกรตอบ สาม ถูกต้อง น้องวรเทพตอบ สาม ถูกต้องครับผม อ๋อหกสิบเก้า ครับ which kind of food does Mike have the most เขาถามว่าไมค์เนี่ย ทานอาหารชนิดไหนมากที่สุด ก็ง่ายครับดู แผนภูมิก็รู้นี่ ทานอันนี้มากสุด เพราะแท่งยาวสุดเลย ทานที่ ยี่สิบห้า ครั้งนะ ซึ่งมันคือ fried rice นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบคืออะไร คือข้อ สี่ นั่นเองครับ ข้าวผัดนั่นเอง เขาทานข้าวผัดมากที่สุดครับ น้องท่าเดชตอบถูกต้องข้อ สี่ น้องศิวกรถูกต้องครับผม เยี่ยมไปเลย ข้อต่อไป How many noodles does Mike have? Mike ทาน บะหมี่หรือว่ามาม่า กี่ครั้งอ่าเขาถามว่ากี่ครั้งก็ต้องมาดู noodle ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับ สิบห้า ครั้งนั่นเอง เพราะนั้นคำตอบคือ สิบห้า ข้อ สองนั่นเองครับ เจ็ดสิบ ตอบ สอง ครับนะครับ มีน้องคนไหนตอบถูกบ้างเอ่ย เจ็ดสิบ ตอบ สอง อ่าน้องศิวกรตอบถูก น้องท้าเดชตอบถูก เยี่ยมไปเลย ถูกทั้งสองคนเลยนะครับ ไปกันต่อ เจ็ดสิบเอ็ด Where is the place that you can see this sign? เขาคุณสามารถเห็นสัญญาณนี้ได้ที่ไหน สัญญาณนี้เหมือนสัญญาณแตรครับ แล้วก็มีขีดคร่อมแสดงว่าห้ามบีบแตรหรือว่าห้ามใช้เสียงนั่นเอง ที่ไหนที่ห้ามใช้เสียง ระหว่าง at the shopping mall ที่ห้างสรรพสินค้า at the music room ที่ห้องซ้อมดนตรี around the swimming pool ที่สระว่ายน้ำ หรือว่า around the hospital area บริเวณโรงพยาบาล ที่ไหนที่ห้ามส่งเสียงดังครับคำตอบคือข้อ สี่ นั่นเองครับอ่าก็คือโรงพยาบาลต้องการพักผ่อน เพราะนั้นห้ามส่งเสียงดัง ตอบข้อ สี่ นะครับ เจ็ดสิบเอ็ด น้องท้าเดชตอบถูกต้องครับ เยี่ยมไปเลย โอ้น้องศิวกรข้ามไป เจ็ดสิบสอง เลย เจ็ดสิบเอ็ด ไม่ตอบไม่เป็นไรครับ ไปต่อ เจ็ดสิบสอง Jessica go to shopping mall with her pets. เจสสิก้าเนี่ยไปที่ห้างสรรพสินค้ากับหมาหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเธอ But the security guard not allow her to go inside. และยามเนี่ยไม่ไม่เข้า and point to the sign แล้วก็ชี้ไปที่ป้าย What sign does the guard point to, Jessica? ยามควรจะชี้ไปที่ป้ายอะไรเออไม่ให้เจสสิก้าเข้าควรชี้ไปที่ป้ายอะไรระหว่าง ห้ามสูบบุหรี่ห้ามเข้า ห้ามสัตว์เลี้ยง หรือห้ามถ่ายรูปคำตอบคือข้อ สาม นั่นเองครับ ถูกต้องครับ มีน้องหลายคนถูกเลย น้องศิวกรถูกครับ น้องท้าเดชถูก น้องอ๋อศิวกรตอบใหม่ จากข้อ สอง เป็นข้อ สามอ๋อโอเค ถูกต้องนะครับ ไปต่อ เจ็ดสิบสาม What is the meaning of this sign? เขาถามว่าป้ายเนี่ยคือป้ายอะไร มีคนแล้วก็มีแบบเหมือนกระดาษเนี่ยแล้วก็ปุ๊บขีดค่า จะแปลว่าอะไรระหว่าง you cannot smoke in this area ห้ามสูบบุหรี่แถวนี้ you cannot park here ห้ามจอดรถแถวนี้ you cannot pass this area ห้ามผ่านแถวนี้ you cannot litter on the floor ห้ามทิ้งขยะบนพื้น เออคำตอบที่ถูกคือข้อ สี่ นั่นเองครับ ห้ามทิ้งขยะนั่นเอง ใครตอบถูกบ้างเอ่ยอ่าถูกมาเลย ถ้าเดทถูกศิวกรถูก วรเทพถูกนะครับ อ่า อันนี้จำภาพไว้นี่ แอปเปิลสี่สิบ บาท กล้วย ยี่สิบ บาท แตงโม สามสิบ บาท สับปะรด สี่สิบห้า บาท มะม่วง ยี่สิบห้า บาท ต่อกิโลนะครับ ราคาต่อกิโล เขาถามว่าอะไร เขาถามว่า Jack buys mango for two kilos. How much are there? แจ็คซื้อมะม่วง สอง โล ราคาเท่าไหร่ มะม่วงนี่โลละ ยี่สิบห้า บาท สอง โลคือ ห้าสิบ บาทนั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบคือ เจ็ดสิบสี่คำตอบคือ ข้อ สาม ครับ ห้าสิบ บาทนั่นเอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าน้องทเดชตอบสามถูกต้องครับผม เยี่ยมไปเลย ต่อไปครับข้อ เจ็ดสิบห้า David buy one kilogram of pineapple and two kilograms of banana. How much are they? เจ็ดสิบสี่มีใครตอบไหมอ๋อมีน้องศิวกรตอบสามถูกต้องครับ น้องวรเทพตอบสามถูกต้องอ่าเขาถามว่าซื้อข้อเจ็ดสิบห้านะครับถามว่าซื้อสับปะรดหนึ่งโล ซื้อกล้วยสองโล เป็นเงินเท่าไหร่ สับปะรดหนึ่งลูกหนึ่งโล กล้วยสองโล สับปะรดเท่าไหร่ สับปะรดสี่สิบห้าบาท กล้วยยี่สิบบาท กล้วยโลละยี่สิบ สองโลก็สี่สิบ สี่สิบบวกกับสับปะรดอีกหนึ่งโลสี่สิบห้าเป็นแปดสิบห้าบาทนั่นเองอ่าเพราะนั้นเขาต้องจ่ายเงินแปดสิบห้าบาทคำตอบคือข้อไหนล่ะครับ ระหว่าง eighty-five บาท eighty บาท seventy-five บาท seventy บาทคำตอบคือ ข้อที่หนึ่งครับผมอ่าข้อที่หนึ่งครับผมแปดสิบห้าบาทนั่นเองเจ็ดสิบห้าต่อหนึ่งนะครับอ่าน้องท่าเดชถูกต้อง น้องศิวกรถูกต้องครับ ข้อนี้ข้อเจ็ดสิบหกพี่ขอเปลี่ยนโจทย์นิดนึงนะครับ ไม่ใช่ can นะครับ แต่เป็น can ครับอ่าขอเปลี่ยนโจทย์นิดนึงนะครับเออเพราะว่าถ้า can เนี่ยมันมันไม่ได้ครับ So Sally has one hundred baht. What can she buy? หล่อนไม่สามารถซื้ออะไรได้ครับ หล่อนไม่สามารถซื้ออะไรได้ มีเงินหนึ่งร้อยบาทไม่สามารถซื้ออะไรได้ A kilo of mangoes and banana ซื้อมะม่วงและกล้วยอย่างละหนึ่งโล มะม่วงและกล้วยอย่างละหนึ่งโล มะม่วงยี่สิบห้า กล้วยยี่สิบ อย่างละโล รวมกันก็เป็นสี่สิบห้าบาท อ่า นี่สี่สิบห้าบาท She has to buy two kilograms of pineapple ซื้อสับปะรดสองโล a kilogram of banana ซื้อกล้วยหนึ่งโล สับปะรดสองโล กล้วยหนึ่งโล สับปะรดสองโล โลสิบห้า สองโล เก้าสิบบาท กล้วยหนึ่งโล ยี่สิบบาท รวมเป็นหนึ่งร้อยสิบบาท อ่า หนึ่งหนึ่งศูนย์ She has to buy four kilograms of banana ซื้อกล้วยสี่โล กล้วยโลละยี่สิบ สี่โลก็แปดสิบบาท ปึ๊บปึ๊บอืม She has to buy three kilograms of watermelon ซื้อแตงโมสามโล แตงโมโลละสามสิบบาท สามโลก็เป็นเก้าสิบบาทครับ ดังนั้นมีตังหนึ่งร้อยซื้ออะไรไม่ได้ มีตังหนึ่งร้อยซื้ออะไรไม่ได้ คำตอบคือข้อสองนั่นเองครับ อ่า เพราะว่านี่มันหนึ่งร้อยสิบบาทแล้ว ตังไม่พอเอง เลยตอบข้อสองนะครับ น้องศิวกรตอบถูกธนเดชตอบถูกวรเทพตอบถูกครับเยี่ยมไปเลยอ่านี่ดูไว้นะครับ กีฬาที่ชื่นชอบ ของอดัมสคูลนะครับ เขาถามว่า What sports do the student like most? กีฬาชนิดไหนที่เด็กๆชอบมากที่สุด ก็ดูครับเปอร์เซ็นต์สูงสุดคือกีฬาไหนล่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บสูงสุดคือฟุตบอลนี่สามสิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้น เจ็ดสิบเจ็ด ตอบอะไรดีครับคำตอบคือข้อสองนั่นเองครับอ่าฟุตบอลเจ็ดสิบเจ็ดตอบสองนะครับอ่าน้องท่าเดชถูกต้องเยี่ยมไปเลย คนอื่นอาจจะยังตอบไม่ทันเอออ่าศิวกรตอบสองถูกต้องครับผม ข้อต่อไป How many students like tennis? นักเรียนชอบเทนนิสกี่คน นักเรียนชอบเทนนิสกี่คนปึ๊บเทนนิสกี่คน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ มาชอบเทนนิส สิบห้าเปอร์เซ็นต์คำตอบก็คือข้อหนึ่งนั่นเองครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ชอบเทนนิส สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ เจ็ดสิบแปดต่อหนึ่งอ่าน้องท่าเดชถูกต้องครับ น้องศิวกรถูกต้องครับ น้องวรเทพถูกต้องครับผมเยี่ยมไปเลย เจ็ดสิบเก้า How many students like golf and swimming? นักเรียนกี่คนชอบกอล์ฟและก็ว่ายน้ำอ่าดูกอล์ฟกับว่ายน้ำครับกอล์ฟ สิบเปอร์เซ็นต์ว่ายน้ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นรวมกันเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองกอล์ฟกับว่ายน้ำเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์คำตอบคือ ข้อ สี่ ครับผมนี่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อ เจ็ดสิบเก้า ตอบ สี่ นะครับ เจ็ดสิบเก้า ตอบ สี่ใครตอบถูกบ้าง อ๋อ น้องทาเดชตอบ สี่ ถูกต้องครับผมอ่าน้องเซียวกรตอบ สี่ ถูกต้องครับ เยี่ยมไปเลย มีใครตอบอีกไหม น้องวรเทพตอบไหม โอเค ไปต่อ ข้อสุดท้ายข้อ แปดสิบ เขาให้ดูกราฟ แล้วก็ตอบคำถามครับเขาถามว่า How many students are in ประถม four to six like football? เขาถามว่า เด็กนักเรียนประถม สี่ถึงหก เนี่ย ชอบฟุตบอลกี่คนครับ ชอบฟุตบอลกี่คน เขาถามหมดเลยนะครับ ทั้ง สาม ชั้นปีเนี่ยป สี่ ป ห้า ป หก เนี่ย ชอบฟุตบอลกี่คน เราดูแผนภูมิครับนะครับ สี่ ห้า หก เนี่ย ชอบฟุตบอลเนี่ย ยี่สิบ สิบ ยี่สิบสอง นะครับ เราก็บวกกันดีครับ ยี่สิบ บวก สิบ บวก ยี่สิบสอง เป็นเท่าไหร่ล่ะครับ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบสองใช่ไหมครับอ่า เพราะฉะนั้นบวกกันได้ห้าสิบสองคำตอบคือข้อ หนึ่งนั่นเองครับอ่าข้อแปดสิบตอบหนึ่งนะครับ อ่าน้อง ชาเดชตอบหนึ่งถูกต้องน้องศิวกรตอบหนึ่งถูกต้องน้องวรเทพตอบหนึ่งถูกต้องครับผมยอดเยี่ยมไปเลยเก่งกันมากๆครับอ่า โอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับการติววันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับอ่า วันนี้พี่ขอไปเร็วหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมีธุระต่อนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ กับน้องๆและหวังว่า จะไปทบทวนกันเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ อาจจะวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนะครับอยู่ที่พี่ว่างทีเดี๋ยวพี่จะโพสต์บอกไว้ล่วงหน้านะครับว่าวันไหนและก็เรื่องอะไรนะครับก็คอยติดตามกันต่อนะครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆที่มาร่วมสนุกกันครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อ่าสวัสดีครับผม